สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบหก นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ อ่าอย่างที่แอดบอกนะคะ พี่น้องจ๋าว่า ห้า กับ แปด นะคะแอดชอบเท่าๆกันนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครดูคลิปจบนะคะ อ่าก็มานะคะทั้ง ห้า และ แปด นะคะ พี่น้องจ๋าห้าก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ พี่น้องจ๋าห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ชอบเนาะ อ่าแอดก็ให้เน้นรูดนะคะ เน้นวิ่งและรูดนะคะ ก็เข้านะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ อ่ารอบพิเศษก็มานะคะ พี่น้องจ๋าและ แปด เราก็มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่แอดเจาะให้ไม่ได้นะคะ เสียใจจริงๆเนาะแต่พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้า แปดสาม นะคะ และ แปดศูนย์ นะคะ เด้งบนล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่หยิบจับแนวทางไปนะคะ แล้วก็ได้ไปนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเจ็ดจะมาอีก ไม่น่าเชื่อว่าเบิ้ลเบิ้ลเจ็ดจะมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋าดูแอดให้ให้ติดเบิ้ลห้าห้ากับแปดแปดนะคะ มาเจ็ดเจ็ดเนาะ ก็สำหรับใครที่ตามเบิ้ลนะคะ กับแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในตารางก็มานะคะแปดสองเนาะ แปดสองมานะคะ สูตรวัดใจนะคะ แตกสามตัวนะคะ ในตารางห้าแปดศูนย์นะคะ แตกนะคะ อ่าก็ขอบคุณทุกๆการแบ่งปันน้ำใจนะคะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ร่วมสนับสนุนช่องนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มอบให้กันนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็จะพยายามทำคลิปนะคะ เลือกสรรตัวเลขคัดสรรตัวเลขที่เด็ดๆนะคะ ออกมานะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ สิบเจ็ด นะคะพรุ่งนี้มีรัฐบาลด้วยนะคะ สิบเจ็ด เดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดเพียรนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกการติดตามเนาะ ฮานอยนะคะ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนจะรับชมนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเลขนะคะจะมีตัวไหนบ้างนะคะ มีเก้า นะคะ มีหก มีหนึ่ง มีห้า มีสองนะคะ และมีสี่นะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าแอดก็อยากให้พี่น้องนะคะมีที่วางเนาะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะแล้วก็รอบพิเศษมาเลยนะคะให้เด่นเก้าและหกนะคะ เด่นเก้าและหกนะคะอาจจะมีหนึ่งติดมาด้วยนะคะพรุ่งนี้เนาะ ให้วิ่งรูดเก้านะคะเม็ดเดียวให้เก้าเนาะวิ่งได้รูดได้นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ ชุดกันนะคะ แอดให้กัน หกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง หกห้า หกสี่นะคะกันเท่านี้พอนะคะแต่ว่าน้ำหนักก็ ก็ค่อนข้างที่จะ รักทั้งคู่นะคะเหมือนของวันอาทิตย์นะคะที่ผ่านมาเนาะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ให้รอบพิเศษ ปกติ กิจนะคะเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจากกิจเนาะถ้าใครมีที่วางก็วางได้เนาะไปกลับบนล่างนะคะ ก็ขอนะคะกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะเพื่อที่จะได้ให้ พี่น้องท่านอื่นๆได้มองเห็นนะคะพี่น้องจ๋า เม็ดเดียวคือเก้านะคะแต่ว่าหกก็รักอยู่นะคะ หรือดีไม่ดีอาจจะมาคู่กันเนาะเก้าหกนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้าก็สวยอยู่นะคะพี่น้องจ๋าถ้าท่านใดงบน้อยๆนะคะสามารถเลือกไปพิจารณาได้นะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่าสำหรับตัวรองนะคะตัวกันนะคะแอดก็กันมาให้นะคะ แต่ว่าของเมื่อวานไม่เข้าเนาะ ของเมื่อวานไม่เข้านะคะเน้นรอบนะคะของเมื่อวานนะคะเข้ารอบปกติเอ้ยไม่ใช่เข้ารอบพิเศษขออภัยพูดผิดเนาะ เข้ารอบพิเศษนะคะ เข้าตัวรองนะคะเฉพาะกิจเราก็เข้าเนาะ สังเกตดูเม็ดเดียวนะคะถ้ามารอบเฉพาะกิจนะคะแล้วก็จะไม่มา แต่ถ้ามารอบ พิเศษนะคะ รอบปกติก็มีโอกาสมาอีกนะคะ ก็ รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล อุ้ยเขียนผิดกันเบิ้ลสองสอง ห้าห้านะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็จดไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะคะที่หยิบจับแนวทางไปแล้วนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะร่ำๆรวยๆนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ